ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดวิดออสตินจาก The Athletic เกี่ยวกับสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์ อีซัก ณ ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีแผนใดๆในทันทีที่จะกลับมาพร้อมข้อเสนอครั้งที่ 2 เนื่องจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีท่าทีที่หนักแน่นและรวดเร็วในการปฏิเสธจากข้อเสนอแรก พวกเขาไม่เห็นว่าการกระทำดังกล่าวมีประโยชน์อะไร มาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เพราะอเล็กซานเดอร์ อีซักตั้งใจจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลให้ได้ในซัมเมอร์นี้ นิวคาสเซิลเคยวางให้เบนจามิน เชสโกเป็นตัวแทนของอีซักแบบที่พวกเขาเคยวางให้อูโก เอกิติเก้เป็นมาก่อน ก่อนหน้านี้ที่นิวคาสเซิลมีข่าวว่าจะได้เล่นเคียงข้างอีซัก แต่ผมคิดว่าอีซักและตัวแทนของเขาได้แจ้งให้นิวคาสเซิลทราบมาระยะหนึ่งแล้วว่า แผนของพวกเขาคือการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และผมคิดว่าสถานการณ์ของนิวคาสเซิลคงจบลงแล้วจากสิ่งที่เราได้ยินมา Game over สำหรับอีซักหรือเขาต้องอยู่ต่อ นิวคาสเซิลมีสัญญากับเขาจนถึงปี 2028 พวกเขามีอำนาจที่จะรั้งอีซักเอาไว้ต่อไปได้ แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะโง่ เพราะพวกเขารู้สถานการณ์ของตัวเองดี พวกเขาจะยังคงหาตัวแทนที่เหมาะสมต่อไป และจะมีชื่อมากมาย มีรายงานมาระยะหนึ่งแล้วว่านิโคลัสแจ็กสันกำลังถูกพวกเขาพิจารณาอยู่เช่นกัน และจะมีชื่ออื่นๆตามมาอีกหลังจากความพยายามในการเซ็นสัญญากับเชสโก้ล้มเหลวอีกครั้ง ผมไม่อยากตัดสินว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน ผมไม่คิดว่าการที่ดิวเชสโก้ไม่เกิดขึ้นจะทำให้การจากไปของอีซักพังทลายลงทันที ผมคิดว่าเมื่อตลาดซื้อขายปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายน ผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่อีซักจะย้ายออกจากทีมไป และแน่นอนว่าสโมสรเดียวเท่านั้นที่เขาต้องการย้ายไปร่วมทีมด้วย นั่นคือลิเวอร์พูล ไมค์แม็กกรัตนักข่าวจากเทเลกราฟฟุตบอลยืนยันว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดตั้งราคาค่าตัวสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าของพวกเขาอยู่ที่ 150 ล้านปอนด์และพวกเขาจะยึดราคานี้อย่างเคร่งครัด ความชัดเจนของนิวคาสเซิลยังคงไม่ต้องการที่จะเสียอีซักกองหน้าคนสำคัญของพวกเขาไปในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ แต่แน่นอนว่าหากพวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะขายเขาออกไปได้ พวกเขาก็ต้องการราคาที่ดีที่สุดสำหรับการปล่อยผู้เล่นที่ดีที่สุดออกจากทีมไป ณ ตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังมุ่งความสนใจกับการเซ็นสัญญากับนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าของเชลซีเพื่อที่จะเอามาทดแทนในตำแหน่งของอีซักหากเขาย้ายออกจากทีมไปในที่สุด พอจอยจากเดอะไทม์เปิดเผยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีแผนที่จะมองหาเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเข้ามาสู่ทีม1คน ก่อนที่ตลาดซื้อขายผู้เล่นจะปิดตัวลงไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นอนว่ามาร์คเกฮีที่กำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซปีสุดท้าย และลิเวอร์พูลอาจสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาต่อไป แต่นั่นก็น่าจะขึ้นอยู่กับราคาที่ทางพาเลซขอมาด้วย และหากราคาเหมาะสมดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็เป็นได้ จับตาดูกองหลังดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของปาม่าที่มีชื่อว่าโจวานนี่ เลโอนี่เซนเตอร์แบ็กวัย 18 ปีที่ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลไม่แพ้เกฮีเลยทีเดียว ด้วยอายุยังน้อยแต่มากประสบการณ์และความสามารถที่ยอดเยี่ยม และยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลมากนั้น เป็นนักเตะที่ดึงดูดความสนใจของอาร์เนอร์และริชาร์ดฮิลเป็นอย่างมากเช่นกัน เลอกิฟสื่อชั้นนำในฝรั่งเศสเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลและโอลิมปิกลียงไม่ได้เพียงแค่เจรจากันในเรื่องดีลซื้อขายของไทเลอร์มอร์ตันเท่านั้น แต่ยังมีการพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับการย้ายทีมของมาลิกโฟฟาน่าด้วยเช่นเดียวกัน หงแดงมีความสนใจในตัวของปีกทีมชาติเบลเยียมวัย 22 ปีของลียงเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขาเสียหลุยส์ ดิอาซไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปก่อนหน้านี้ และแม้ว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมจะยืนยันว่าทีมของเขาสามารถทดแทนในตำแหน่งปีกซ้ายที่ว่างลงไปได้ แต่ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลเชื่อว่านี่อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอีกครั้งในการคว้าตัวโฟฟาน่ามาร่วมทีม เนื่องจากผู้เล่นอายุน้อยแต่มากประสบการณ์และศักยภาพก็เยอะอีกด้วย ทรานสเฟอร์นิวไลฟ์รายงานว่าค่าเหนื่อยที่คาดว่าดาวิน นูนเญซจะได้รับเมื่อเขาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของสโมสรอัลฮิลาล 20 ล้าน8แสนปอนด์ต่อปี 1,733,333 ปอนด์ต่อเดือน 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 57,142.85 ปอนด์ต่อวัน 2,380.95 ปอนด์ต่อชั่วโมง 39.68 ปอนด์ต่อนาที 0.66 ปอนด์ต่อวินาที โชคดีนะนูนเญซนอกจากจะโกยเงินเข้ากระเป๋าได้แล้วยังสามารถลงเล่นฟุตบอลได้สม่ำเสมออีก เดี๋ยวนี้ลีกซาอุดิอาระเบียมีแต่ทีมแข็งๆแล้ว หวังว่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีและเรียนรู้พัฒนาฝีเท้า และที่สำคัญสร้างความมั่นใจที่แข็งแกร่งที่ยากต่อการถูกทำลายให้ได้ และจากนั้น 2-3 ปีกลับมาอย่างยุโรปอีกครั้ง ก็น่าจะมีทีมที่สนใจในตัวของนายอย่างแน่นอน เรทล่าสุดทีมใหม่เอลเลียตหลังมีข่าวลาลิเวอร์พูลจ่อซบไลป์ซิกเอลเลียตมิดฟิลด์ร่างเล็กวัย 22 ปีแสดงท่าพร้อมอำลาลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้เพื่อลุ้นคว้าโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทำศึกฟุตบอลโลก 2026 เนื่องจากอดีตกองกลางทีมฟูแล่มเปิดใจกับสื่อเมื่อไม่นานมานี้ว่าอาจต้องย้ายทีมหลังไม่มีวี่แววแย่งตำแหน่งนักเตะ 11 ตัวแรกของหงแดงได้ แม้ใจจริงแล้วเขาไม่คิดอยากย้ายออกจากสังเวียนแข้งแอนฟิลด์หลังถูกลือกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าอาร์เบไลป์ซิกติดต่อขอซื้อเอลเลียตกับลิเวอร์พูลแล้ว โดยเชื่อกันว่าเจอเก้นคล็อปอดีตกุนซือเรดแมชชีนซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลทั่วโลกของเรดบูลมีอิทธิพลต่อดีลนี้ ต่อกรณีของดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุด U21 ล่าสุดเบทแฟร์ปรับอัตราต่อรองเมื่อ 6 สิงหาคม ถึงสโมสรใหม่ในซีซั่นหน้าของเอลเลียตโดยพวกเขายกให้อาร์เบไลป์ซิกรั้งเต็งหามตามระเบียบ อัตราต่อรองสิ้นสุดวันที่ 2 กันยายน อาร์เบไลป์ซิก 8-15 เวสต์แฮม 9-2 สเปอร์ 6-1 แอสตันวิลล่า 9-1 ฟูแล่มนาโปลีเอซีมิลาน 12-1 ดอร์ทมุนด์เลเวอร์เซนฟอเรสต์ 14-1 ไบรตัน 18-1 บอร์นมัธ 20-1 ฟิออเรนติน่า 22-1 คริสตัลพาเลซ วูฟโรม่าเบรนท์ฟอร์ด 25-1 ลีด 33-1 บางอย่างไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราถือมันตลอดไป ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ดาวิน นูนเญซคือนักเตะที่ทำให้ใครหลายคนบอกว่านี่แหละกองหน้าสไตล์ใหม่ของลิเวอร์พูล เขาคือคนที่เคยทำให้ฝั่งกองเชียร์ลิเวอร์พูลต้องสั่นสะเทือน เขาคือคนที่ยิงประตูชัยที่เซนต์เจมส์พาร์คในวันที่เราเหลือตัวน้อยกว่า เขาคือคนที่เบิ้ลสกอร์ในเกมที่อึดอัดที่รังเหย้าเบรนท์ฟอร์ด เขาทั้งไวทั้งดุดันทั้งปั่นป่วนทั้งขยันและ passion เกินร้อย แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ยิงทิ้งยิงขว้างเหมือนเล่นโยนโบลิ่งหลุดเดี่ยวแล้วไม่คมจ่ายบอลผิดจังหวะยืนตำแหน่งไม่ถูก และบางครั้งดูไม่เข้ากับระบบเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามแฟนบอลหลายต่อหลายคนก็ยังอยากเก็บเขาไว้ต่ออีกสักปี ขออีกหน่อยนาแค่โชคไม่ดี ตัดผมแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง รอมีคนป้อนให้เขาเดี๋ยวก็ยิงได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องผิด มันคือธรรมชาติของสิ่งที่เรามีไว้ครอบครอง เราไม่อยากเสียของที่เรารัก เราจำได้ว่าเขาเคยเปล่งแสง เราเลยยอมให้เวลาผ่านไปอีกปี อีกซีซั่น เพื่อรอให้เขากลับมาเป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็น แต่คำถามคือแล้วตัวเขาเองล่ะ รู้สึกยังไง ดาวินเป็นมากกว่าทองคำแท่งที่ราคามีขึ้นและมีลง เขาคือมนุษย์คนหนึ่งที่อาจกำลังพยายามอย่างที่สุด แต่ไม่สามารถหาความมั่นใจของตัวเองได้ เขาคือคนที่รู้ตัวแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับเขา ที่ที่เขาอาจอยากย้าย แต่ไม่กล้าบอกตรงๆ เพราะยังเคารพต่อหมู่เดอะคอป การเก็บเขาไว้เพื่อหวังว่าจะได้ผลในปีหน้า มันอาจไม่ต่างอะไรจากการกำก้อนหินไว้ในมือ โดยที่เราไม่รู้ว่าควรจะปล่อยมันเมื่อไหร่ หรือเลวร้ายกว่านั้นบางทีเราอาจกำลังกำเขาไว้ โดยที่เขาไม่มีวันได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงเลยก็ได้ บางครั้งการปล่อยมือจากของที่เรารักคือการยอมรับว่าเราไม่ได้รักตัวเขาอย่างแท้จริง แต่รักภาพในหัวที่เราอยากให้เขาเป็น ถ้าดาวินจะย้ายไปทีมใหม่ไปในระบบที่ช่วยให้เขาแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ มันก็ไม่ใช่ความล้มเหลวของเขาหรือของลิเวอร์พูล แต่เป็นการปล่อยที่จำเป็นเพื่อให้มนุษย์คนหนึ่งได้ออกจากกรอบความคาดหวัง และเดินบนเส้นทางที่เหมาะสมกับเขาจริงๆ บางทีของบางอย่างก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เราถือมันตลอดไป จากใจคนที่มองเองแม่งโคตรเท่ ดาวิน ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายตารางพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นในวันที่ 15 สิงหาคม โดยแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลจะพบกับบอร์นมัธเป็นนัดเปิดสนาม ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกใกล้เข้ามาอย่างน่าตกใจและการคาดการณ์อย่างกล้าหาญก็เริ่มถูกโยนออกมามากมาย ก่อนการแข่งขันในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จะเริ่มต้น แม้ว่าผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาอาจพอเป็นแนวทางสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ แต่ความงดงามของพรีเมียร์ลีกคือความไม่แน่นอน โดยมี 3 ทีมใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาหวังสร้างเซอร์ไพรส์ รวมถึงเหล่านักเตะชื่อดังที่ย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลที่หวังจะสร้าง Impact ซึ่งทำให้การคาดการณ์อันดับสุดท้ายของตารางนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากออปต้าได้ลองทำภารกิจนั้นแล้ว โดยคาดการณ์ว่าแต่ละทีมในลีกสูงสุด 20 ทีมจะจบฤดูกาลอย่างไร สำหรับบางทีมนี่คือความหวังและกำลังใจ ขณะที่อีกหลายทีมอาจต้องเจอกับความผิดหวัง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายอันดับพรีเมียร์ลีก 2025-2026 เริ่มกันที่คำถามสำคัญที่สุดใครจะเป็นแชมป์ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คาดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ และคว้าแชมป์2สมัยติดต่อกัน โดยให้โอกาสพวกเขาคว้าแชมป์ที่ 28.5% ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตและทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ อาร์เซนอลถูกคาดการณ์ว่าจะได้รองแชมป์เป็นฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกัน โดยมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ 24.3% และยังคงตามล่าความสำเร็จในประเทศภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีฤดูกาลก่อนหน้าผิดหวังยังคงเป็นทีมที่น่าจับตามอง โดยมีโอกาสคว้าแชมป์ 18.8% ส่วนเชลซีที่จบฤดูกาลที่แล้วยังแข็งแกร่งเช่นกัน มีโอกาสเพียง 8.4% ที่จะคว้าแชมป์ โดยทั้งสองทีมถูกคาดว่าจะจบในท็อปโฟร์ แอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะลุ้นแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีก โดยนิวคาสเซิลเฉือนวิลล่าได้ในวันสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทีมอย่างคริสตัลพาเลซ ไบรตัน บอร์นมัธ และเบรนท์ฟอร์ด ถูกคาดว่าจะลุ้นโควต้ายูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีก ความผิดหวังและทีมตกชั้น นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จบอันดับ 7 ฤดูกาลก่อนถูกคาดว่าจะหล่นลงไปอันดับที่ 11 และฟอร์มหลุดช่วงท้ายฤดูกาลและอุ่นเครื่องไม่ดี ขณะที่ฟูแล่มเวสต์แฮมและวูฟก็ถูกคาดว่าจะหล่นลงมาในตาราง ส่วนเอเวอร์ตันถูกวางไว้ที่อันดับ 13 ซึ่งเท่ากับฤดูกาลที่แล้ว ทีมเลื่อนชั้นที่น่าเป็นห่วงสำหรับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นอย่างลีดส์ยูไนเต็ด เบิร์นลีย์และซันเดอร์แลนด์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คาดว่าทั้ง 3 ทีมจะตกชั้นทันที หากเป็นเช่นนั้นจริงก็จะเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันที่ทีมหน้าใหม่ทั้ง 3 ทีมต้องกลับไปแชมเปี้ยนชิพอย่างรวดเร็ว ซึ่งสะท้อนว่าช่องว่างระหว่างลีกสูงสุดกับลีกรองนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ อันดับ 1 ลิเวอร์พูล อันดับ 2 อาร์เซนอล อันดับ 3 แมนซิตี้ 4 เชลซี 5 แอสตันวิลล่า 6 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 7 คริสตัลพาเลซ 8 ไบรตัน 9 บอร์นมัธ 10 เบรนท์ฟอร์ด 11 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 12 แมนยูไนเต็ด 13 เอเวอร์ตัน 14 ท็อตแนม 15 ฟูแล่ม 16 เวสต์แฮม 17 วูฟแฮมตัน 18 เบิร์นลีย์ 19 ลีดส์ และ 20 ซันเดอร์แลนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ